สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำหมูกรอบไม่ต้ม ไม่ทอดค่ะ วันนี้เราได้หมูสามชั้นมาจากตลาดเอเชียค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาบั้งหมูสามชั้นตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นนำหมูสามชั้นด้านที่เป็นหนังนะคะ แช่ในน้ำส้มสายชูผสมเกลือเล็กน้อยค่ะ แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ นำหมูสามชั้นไปผึ่งแดดให้แห้งค่ะ ผึ่งจนแห้งเลยนะคะ แล้วนำมาเข้า Air Fryer หรือหม้ออบลมร้อน สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เราก็จะได้หมูกรอบอร่อยอร่อยทานแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ